นะคะ วิตามินบำรุงไข่เตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะคะ 1 ซองมี 4 เม็ด สีขาวคือโฟลิกนะคะ สีชมพูก็คือมัลติวิตามินและแร่ธาตุ 20 ชนิดนะคะ ตัวนี้โคเอนไซม์ Q10 นะคะ ตัวนี้ Fish Oil นะคะ 1 ซอง ครบถ้วน ทานพร้อมมื้ออาหารมื้อไหนก็ได้นะคะ วันละ 1 ซอง ใน 1 กล่องก็มี 30 ซองนะคะ ดึงออกทางข้างล่างอันนี้ก็ได้ นี่เลย นะคะ มันเป็น preconception supplement นะคะ ก็คือวิตามินสำหรับผู้หญิงเตรียมพร้อมตั้งครรภ์บำรุงไข่ นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เตรียมตัวจะไปทำ เด็กหลอดแก้ว IUI ที่ต้องการความสมบูรณ์ของเซลล์ไข่ แล้วก็รวมถึงผู้หญิงที่ วางแผนท้องธรรมชาติก็ควรรับประทานนะคะ นี่เลยดื่มกับน้ำ ของครูก้อยมื้อเที่ยงนะคะ